ครั้งแรกที่ฉันมาฉลองปีใหม่ที่บ้านสามี
ใส่น้ำเยอะๆถึงจะอร่อยนะ
ได้เห็นพี่สะใภ้โดนน้องสาวและแม่กลั่นแกล้ง
ได้ ใส่น้ำเยอะๆใช่ไหมคะเยอะพอแม่พอแม่
อารยาลูกอารยาเป็นอะไรลูก
ทำไมพี่นัตตี้ทำแบบนั้นน่ะ
มันมี ทำไมไม่รีบพาน้องไปล้างหน้าไม่เห็นหรือยังไง
นี่จะกินอะไรก็กินดีๆสิอย่าเขี่ยแบบนี้
ปล่อยเขาเถอะเขาอายุเท่าไหร่เอง
หนูจะกินแบบนี้แล้วพี่มายุ่งอะไรด้วย
นี่ งั้นก็กินเข้าไปเลยนะกินเข้าไปให้หมดอยากกินมากไม่ใช่หรอแล้วถ้าวันนี้กินไม่หมดเนี่ยไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วนะ
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับต้องไปเก็บของ ไปเที่ยวปีใหม่อ่ะ
พี่แพทลืมมือถือ
จะงงทำไมไปหาผลไม้มาให้น้องสิ
ใช่ฉันจะกินแตงโมเท่านั้น
แต่บ้านเราไม่มี
ก็ไปซื้อสิ
นิ่งอยู่ทำไม น้องฉันอยากกินแตงโมก็รีบไปซื้อดิ
ต่อไปก็อย่าไปหาเรื่องนัตตี้เขาให้มากนักนะถ้าจะรังแกนะก็ไปรังแกมัดหมี่นู่นนะนัตตี้อ่ะเขาอารมณ์ร้อนส่วนพี่แพทพี่ชายเราอะนะเขาก็เป็นคนที่ยอมเมียและมัดหมี่นะเขาเป็นคนไม่ค่อยอะไรกับใคร ถ้าจะทะเลาะกันนะพี่เทนอ่ะเขาก็เข้าข้างเราอยู่แล้ว
ที่รัก จู่ๆฉันก็รู้สึกเจ็บแขนขึ้นมาคุณช่วยปลอบผมให้ฉันได้ไหมคะ
ผู้หญิงเดี๋ยวนี้สบายจังเลยนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็ต้องให้ขอให้ผัวช่วยทำให้นี่ลูกแม่ให้แกหาเมียนะไม่ใช่หาแม่มาอีกคน นี่เทนมือผู้ชายอ่ะเข้าใจสำหรับทำงานหาเลี้ยงครอบครัวไม่ใช่ว่าเป่าผมแบบนี้ได้ยินไหม
ได้ยินนะครับ
แต่แม่คะ
วันๆเอาแต่กิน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 คิดว่าฉันไม่หิวบ้างไงไปทำกับข้าวสิ
นิ่งอยู่ทำไมอ่ะไปทำกับข้าวให้แม่กินดิเกิดแม่คุณหิวแล้วเป็นอะไรขึ้นมาจะรับผิดชอบได้เปล่า
เดี๋ยวผม ไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
ไม่ได้เรื่องสมัยก่อนนะผู้หญิงเขาดูแลผู้ชายและตอนนี้มันอะไรเนี่ย
แม่คะประเทศไทยเนี่ยเขาเลิกทาสมากี่ร้อยปีแล้วคะแม่จะมาใช้หนูทำไม
นี่แม่ พอได้แล้วนะเลิกหาเรื่องนัตตี้เขาได้แล้ว
หาอะไรกัน แกนี่ยอมเมียตลอดเลยนะ
ยิ้มอะไร ไม่ใช่เพราะเธอเลยแม่ถึงโกรธขนาดนี้
โชคดีนะเนี่ยที่มีพี่เทนเนี่ยคอยปกป้องเรา มีแต่พี่แพทเนี่ยแหละที่คลี่ขาดมาก
ฉันแกล้งทำเองแหละ ไม่อย่างนั้นครอบครัวฉันเนี่ย คงพังหมดแล้ว
กลัวเมียก็บอกว่ากลัวเมีย อย่ามาทำเป็นหาเหตุผลให้ตัวเองดูดีหน่อยพี่แพท
นี่ ถ้าคนเป็นผัวอย่างเราไม่เป็นหนึ่งเดียวกับเมียเนี่ย ป่านนี้ครอบครัวคงพังหมดแล้วสิ
ถึงจะแบบนั้นก็เหอะ เขาก็ไม่ควรทำไม่ดีกับแม่เรานะ พี่รู้จักคำว่ากตัญญูกตเวทีปะ
แต่แกกับแม่เนี่ยเป็นคนไปหาเรื่องนัตตี้เขาก่อนเองนะ
ฉันผิดเหรอที่ให้เขาทำหน้าที่ของเขา ทำไมเพิ่งกลับมาแล้วทำไมซื้อแตงโมลูกใหญ่ขนาดนี้
ไม่รู้เหรอว่าแตงโมเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งไม่อร่อย ฉันจะกินแตงโมญี่ปุ่นที่ไร้เมล็ดเท่านั้น นี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย
อยากกินนักไม่ใช่หรอ กินเข้าไปสิ กิน
กินเข้าไปสิ
กิน
หยุด
มันมีทำบ้าอะไรของหนูเนี่ย
พี่เทน พี่สั่งสอนเมียพี่บ้างนะ
นี่ทุกคนคะ เรื่องของความสัมพันธ์ผัวเมียเนี่ย ถ้าผัวอยากให้เมียเขาดีด้วยเนี่ยผัวต้องดีกับเขาก่อนนะแม่ผัวกับลูกสะใภ้ก็เหมือนกันค่ะถ้าอยากให้ลูกสะใภ้เขารักและเคารพเนี่ยแม่ต้องทำตัวให้น่าเคารพก่อนนะคะ เทนเองก็เหมือนกันอะ ถ้าเทนทำเหมือนเมียตัวเองเป็นสิ่งของอะเขาก็จะมองเทนเป็นสิ่งของเหมือนกันนะหรือว่าถ้าเทนมองเขาเป็นคนนอกครอบครัวแบบเนี้ยพี่จะบอกให้นะ ระวังเถอะวันหนึ่งเทนจะเป็นได้แค่คนแปลกหน้าสำหรับเขาอะ พี่แพท
ครับ
กลับบ้าน
ครับ เชิญ
มันมีเราไปด้วย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เป็นไงบ้างอะอะไรอะลูก